ต่อไปเป็นซอยสิบ
ซอยสิบ
ซอยสิบอ้าว
ซอยสิบให้พูดอะไรวะ ตอนนี้ผมอยู่ซอยสิบนะครับ
จากสนามสอง
สนามสนามสอง
ซอยสิบขาออก
ซอยสิบขาออกนะออกไปทางเมนหนึ่งนะครับ เนี่ยผู้ประกาศก็คือ อ่าอะไรวะคุณรักครับ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เจ็ดทับหกศูนย์หก
ปากซอย
ปากซอยสิบแปด
เชิญหลวงพ่อทวด
เชิญหลวงพ่อทวด มามาราชการให้น้ำในในหมู่บ้านให้ไหลลงไป ลงทะเลไปเลย
ผู้อยู่ภายนอก
ขอให้สิ่งที่ คุณอยู่ภายนอกขอให้รวมใจสวดมนต์ ขอให้พัฒนาตายสวดมนต์กันทั้งแผ่นดินจะน้ำจะได้ยุบไปได้ ท่านอย่ายืนเฉย ได้คำตามอันนี้จะได้ผลตามนั้น
อย่าได้ด่าว่า
อย่าได้ว่ากันนะ
ให้รักกัน
ขอให้รักกันรักใคร่กันจับมือด้วยกัน ท่านจะไอ้ ท่านจะชาติไหนก็แล้วแต่